จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยทุกท่านจะได้พบกับผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันนางสาวสรินทร์หมาหมูกลาง เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ
และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ดี อาร์ ผลการดำเนินกิจกรรมแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่จังหวัดอุทัยธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง
และต่อเนื่องด้วย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรมด้านสื่อ เทคโนโลยี และสิ่งประดิษฐ์เพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านตุรุโบะ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ไปรับชมได้เลยค่ะ
การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควร และปฏิบัติได้แล้วจึงค่อยๆเสริมสร้างความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ตำบลบ้านใหม่คลองเคียน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง บริหารงานโดย นายอภิชาติคุ้มพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยหนึ่ง คนโรงเรียนบ้านเขาลูกโล่ ขอรายงานผลการดำเนินกิจกรรมการประกวดแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ตามแนวพระราชดำริ ในโครงการสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาลูกโร่ได้ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านเขาลูกโร่ โรงเรียนคุณภาพดี มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยมีการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ กิจกรรมการเพาะปลูก กิจกรรมการประมง เลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลา กิจกรรมหลุมพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกพืชผักหลายชนิดในหลุมเดียวกัน โดยจะมีพืชพี่เลี้ยง พืชยืนต้น พืชฉลาด และพืชปัญญาอ่อน และสามารถนำไปปลูกที่บ้านได้ กิจกรรมดินดีตามรอยพ่อ กิจกรรมจุลินทรีย์น้ำหมักชีวภาพ การทำฮอร์โมนนมพืช การทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ กิจกรรมสวนมะนาว และกิจกรรมออมทรัพย์ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในโครงการเป็นประจำตลอดปี โรงเรียนบ้านเขาลูกโร่ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ผู้ปกครอง ปราชญ์ชาวบ้าน ชุมชน และหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเขาลูกโลมีแผนจัดการเรียนรู้บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม และในรายวิชาต่างๆ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ได้แก่ การทำพริกแกง การทำขนมเทียน ขนมไทย การแกะสลัก การประดิษฐ์สิ่งของจากขวดพลาสติก และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาลูกโลได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหาร นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต และการทำงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างองค์ความรู้ถ่ายทอดเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับบุคคลอื่น ครอบครัว และนำไปสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีครับกับผมนายนุสรินทร์การิจิ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนชุมชนบ้านตะลุบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง วันนี้กับผมมานำเสนอ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ด้านสื่อเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ ภายใต้การบริหารงานของ
ขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม คณะผู้ร่วมงานได้มีขั้นตอนการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรมด้านสื่อเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์เพื่อการเรียนรู้ เรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่บูรณาการท้องถิ่นโดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ระยะที่ หนึ่ง ขั้นตอนการจัดเตรียมการพัฒนานวัตกรรม คณะผู้ร่วมงานได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีและ Research เกี่ยวกับงานนวัตกรรมที่ต้องทำ และจากบทความวิชาการ ดังนี้ ศึกษาแผนยุทธศาสตร์ ศึกษาประกาศกระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย หลักสูตรแกนกลาง กระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ตามมหาวิทยาลัยของสแตนฟอร์ด และศึกษาเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สนับสนุนการแก้ปัญหา ระยะที่ สอง การดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม คณะผู้ร่วมงานได้ปรับแนวคิดกระบวนการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ตามแนวคิดของ Stanford D-School ห้า ขั้นตอน อ้างอิงจากคุณทราน สองพันสิบหก โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การทำความเข้าใจ Empathize สอง การระบุปัญหา Define สาม การระดมแนวคิด Ideate สี่ การสร้างต้นแบบนวัตกรรม Prototype และ ห้า การทดสอบ Test ขั้นที่ หนึ่ง การทำความเข้าใจ Empathize ครูผู้สอนในแต่ละวิชาสังเกตว่านักเรียนชั้นไหนมีปัญหาอะไร ความรู้พื้นฐานเป็นอย่างไร ขั้นที่ สอง การระบุปัญหา Define ผู้บริหารและครูจะระบุปัญหาที่เป็น Pain Point สร้างความชัดเจนและกำหนดขอบข่ายความสนใจที่ไม่กว้างจนเกินไป ขั้นที่ สาม การระดมแนวคิดใหม่ Ideate ผู้บริหารและครูร่วมกันระดมแนวคิดใหม่ Brainstorming กันที่ไม่มีลิมิต โดยมุ่งเน้นหาแนวคิดที่หลากหลาย และได้ปริมาณมากที่สุด ทุกความเห็นต้องมีค่า all ideas worthy โดยจะใช้keyword ว่า yes and thinking กล่าวคือผู้บริหารและครูทำการเสนอแนวคิดใหม่ และจะไม่มีการตัดแนวคิดนั้นทิ้ง สุดท้ายทำการยกมือเพื่อที่จะโหวตแนวคิดที่ได้ปริมาณมากที่สุด ขั้นที่ สี่ การสร้างต้นแบบนวัตกรรม Prototype และขั้นที่ ห้า การทดสอบ test ในขั้นตอนที่ สี่ และขั้นที่ ห้า นี้ ผู้บริหารและครูนำแนวคิดจัดทำต้นแบบหรือร่างนวัตกรรมไปใช้ในการแก้ปัญหา โดยมีคอนเซปต์อยู่ว่า Keep it simple จะทำให้ง่ายๆ Fail fast ลองผิดให้รวดเร็ว Iterate quickly ทำซ้ำอย่างรวดเร็ว ควบคู่กับการ test ทดสอบเพื่อที่จะนำผลการทดสอบมาปรับปรุงและ develop ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป การสร้างต้นแบบนวัตกรรม คณะผู้ร่วมงานได้จัดทำนวัตกรรมเรื่องรูปเรขาคณิต สอง มิติและ สาม มิติ ที่บูรณาการท้องถิ่นโดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน ดังนี้ โดยประยุกต์ใช้จาก Geometry Augmented Reality ลักษณะจะเป็นการนำขนมของท้องถิ่น เช่น ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดเป็นขนมที่มีข้าวเหนียวผัดกับกะทิ นำไปห่อด้วยใบตอง หรือใบมะพร้าวอ่อน จะเปรียบเสมือนการนำรูปเรขาคณิตสามมิติดังนี้ จะเปรียบเสมือนเป็นการนำรูปปริซึมฐานสามเหลี่ยม โดยลักษณะของปริซึมฐานสามเหลี่ยมนี้จะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหลังจากที่ผู้เรียนได้เรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติด้วย Augmented Reality เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาดูในส่วนของการคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติพีระมิดฐานสามเหลี่ยม นี่คือรูปคลี่ที่ได้ นวัตกรรมทั้งสองจะสามารถตอบโจทย์จุดประสงค์การเรียนรู้รูปเรขาคณิตสามมิติ หลังจากสร้างต้นแบบนวัตกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปขั้นที่ห้า การทดสอบเทส โดยคณะผู้ร่วมงานได้ดำเนินการทดสอบ
วันนี้เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะให้นักเรียนโรงเรียนบ้านลุชีแลได้กล่าวความรู้สึกนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตวันนี้ ดีใจอะไรอีกคะ ได้ความรู้ความใหม่ๆอะไรบ้างคะที่ใหม่ๆของเรา
อะไรบ้าง
ได้รู้จักลูกบาศก์รูปทรงลูกบาศก์ใช่ไหมคะอะไรอีกสี่เหลี่ยมเป็นขนมอะไรคะ
ขนมอะไร
อาซู
อาสุรอ
อาซูรอ ถ้าขนมซัมบูซ่าเทียบกับทรงอะไรคะ สามเหลี่ยม อ่าสามสามเหลี่ยมของพีระมิดใช่ไหมคะ
สามเหลี่ยมพีระมิด สุดท้ายนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในการแก้ปัญหาผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้บูรณาการท้องถิ่นและเผยแพร่นวัตกรรมสู่การเป็นเลิศต่อไป สวัสดีครับ
จาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านเขาลูกโลกครับน้องหมวยครับ
ค่ะ
ทางโรงเรียนนะครับได้นำเสนอเกี่ยวกับผลการดำเนินกิจกรรมแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา เพื่อให้น้องๆนักเรียนนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด การทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ และสามารถนำองค์ความรู้ถ่ายทอดเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับบุคคลอื่น ครอบครัว และนำไปสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ และจาก วี ดี อาร์ ของโรงเรียนชุมชนบ้านตรุโบกกับกิจกรรม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรมด้านสื่อ น้องๆเรียนค่ะพี่มีนก็จะได้ความรู้ทักษะที่แปลกใหม่นะคะ
ครับ
โดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐาน และยังทำให้น้องๆนักเรียนนะคะ ไม่เบื่อกับการเรียนแบบเดิมอีกต่อไปด้วยค่ะพี่มีน
ใช่แล้วครับ
และลำดับต่อไปขอเชิญชม การจัดการเรียนรู้บูรณาการการเรียนการสอนสามภาษา กับสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นพัทลุงศึกษา โรงเรียนอนุบาลป่าบอนจังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ โครงการอาหารเช้าของโรงเรียนบ้านนาดีจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลป่าบอนอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขตสองสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมการจัดการเรียนรู้บูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นพัทลุงศึกษา การจัดการเรียนรู้เรื่องอาหารท้องถิ่นพัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาลสามในหัวข้อสละและสับปะรด ซึ่งเป็นผลไม้ประจำอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง โดยจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมบทบาทสมมุติ ในรูปแบบการเรียนรู้ สาม ภาษา การจัดการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนั้น ตามผมมารับชมได้เลยครับ
Sweet Sweet Sour Sour อ่ะภาษาจีนเถีย เฉีย ซัว Okay, now we welcome you to อนุบาลป่าบอน Junior Master Chef Edition. Are you ready? Yes! 准备好了吗？好了。好了吗？
การจัดการเรียนรู้เรื่องแหล่งท่องเที่ยวพัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เราจะมีมัคคุเทศก์น้อยนำท่านผู้ชมทุกท่านท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในอำเภอปากพยูน เขาชัยสน และอำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น ตามผมไปดูเลยครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ พวกเรามาถึงเขาทับไคร้แล้ว เมื่อขึ้นไปด้านบนก็จะพบกับพ่อตาสำหลุด ทุกคนสามารถเข้ามาสักการะได้นะครับ 欢迎光临你们来到ทับไครชาน现在我们走这边，上面有พ่อตาสำหลุด
Welcome to เขาทับไคร้ Let's go up and pay respect to พ่อตาสำหลุด
We are going to study about travel.
ท่องเที่ยวภาษาจีนคือ旅行旅行
Welcome to Thai Airways. May I see your passport and boarding pass, please?
这个是我的护照和登机牌。
คุณมาค่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาท
你叫什么名字？我叫贝乐。
การจัดการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์พัทลุง จัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในหัวข้อประวัติความเป็นมาและตำนานของเขาอกทะลุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง รวมทั้งการแสดงมโนราและหนังตะลุง ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เชิญรับชมได้เลยครับ
So today we are going to learn about the history and culture of Phatthalung.
对了，今天我们来学习关于伯特伦的历史啊，你们准备好了吗？
好了吗？
Are you ready?
It said that the dead body of first one became the Buktalu Mountain, while the second one became the Botek Mountain. 第一老虎变成为 Buktalu 山。 Thank you 谢谢ขอบคุณครับ
หากท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางผ่านจังหวัดพัทลุง พวกเราขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ภาพความสำเร็จของการดำเนินงานภายใต้โครงการอาหารเช้า เสริมสร้างพัฒนาการเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนาดี หนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนโครงการอาหารเช้า เสริมสร้างพัฒนาการเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม คน ได้รับงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน เมื่อได้รับงบประมาณในการจัดทำโครงการ ท่านผู้บริหารได้ดำเนินการวางแผนการปฏิบัติงาน โดยมีการประชุมคณะครู ผู้ปกครอง เพื่อวางกรอบการจัดทำ ผู้ปกครองอาสามาประกอบอาหารเช้าให้ แบ่งได้ห้ากลุ่ม โดยจะหมุนเวียนกันมาทำในแต่ละวัน และจัดสรรเมนูอาหารให้ครบห้าหมู่ ตามงบประมาณที่จัดสรรในแต่ละวัน คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อวัน ผลความสำเร็จที่เกิดขึ้น ด้านนักเรียน มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่ดี มีน้ำหนัก ส่วนสูง ตามเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนด นักเรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส พร้อมเรียนรู้ มีสติ สมาธิในการเรียน จากการมีโครงการอาหารเช้า โรงเรียนบ้านนาดี มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ด้านผู้ปกครอง โรงเรียน ครู ผู้ปกครอง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีการประสานงานและช่วยเหลืองานในทุกด้าน ความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนบ้านนาดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองนะคะ เกี่ยวกับการมีโครงการโครงการนะคะ อาหารเช้าของโรงเรียนค่ะ ว่าผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับการมีอาหารเช้าฟรีของโรงเรียนในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์ผู้ปกครองเลยค่ะ อ่า ผู้ปกครองคิดเห็นยังไงบ้างคะที่โรงเรียนของเราแบบมีโครงการอาหารเช้าให้นักเรียนได้ทานฟรีกันนะคะ
ดีค่ะ เพราะว่าไอ้อาหารเช้าของโรงเรียนนี่ช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองน่ะไปทำงานก็จะทำให้ผู้ปกครองไม่ต้องเสียเวลาตื่นมาก็แต่งตัวให้เด็กไปโรงเรียนเลยค่ะ
สะดวกสบายใช่ไหมคะ
สะดวกสบายค่ะ
แล้วอ่าท่านอื่นล่ะคะคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เหมือนกันค่ะ
ดี
ดีค่ะ
นักเรียนจะได้รับอ่าอาหารครบห้าหมู่ค่ะ
แล้วมีอะไรอยากอ่าเสนอแนะให้โรงเรียนเราเพิ่มอะไรหรือว่าปรับอะไรไหมคะ เกี่ยวกับอาหารเช้าหรือว่า ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วค่ะ
ดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ถ้าถ้าถ้ามีงบเพิ่มขึ้นก็ดีค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนก็ยังยังได้ไม่ครบ แต่ว่า โรงเรียนก็ดีที่เฉลี่ยให้เด็กมีรับประทานอาหารเท่ากันนะคะ
ค่ะ อยากอยากให้ได้รับทุกคนนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะถ้าจะให้ทั่วถึงเนาะอยากให้ด้วยทั่วทั่วถึงทุกคน
ทั่วถึงทุกคนค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะก็
ไม่ไม่มีอะไรเสนอแนะใช่ไหมคะแล้วเรื่องเมนูอาหารล่ะคะ
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แบบอยากสลับสับเปลี่ยนเป็นเมนูอยากให้นักเรียนทานอะไรเพิ่มไหมมีผลไม้หรืออะไรเพิ่มอีกไหมคะ
คิดว่าดีดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
มันก็มีอยู่แล้วเนาะ
เด็กเขาก็บอกว่าทุกวันก็อาหารไม่ซ้ำกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะถือว่าโรงเรียนนี่ทำได้ดีแล้วค่ะ ผู้ปกครองก็ดีใจค่ะ
ไม่อิ่มเด็กก็บอกว่าเอาอีกได้ค่ะ
สามารถเพิ่มได้ใช่ค่ะ
ค่ะเพิ่มได้
โรงเรียนเราเพิ่มได้ ถ้าไม่อิ่มก็มามาตักรอบสองได้ค่ะ โอเคงั้นก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะ
จาก วี อาร์ ของโรงเรียนอนุบาลป่าบอนในการจัดการเรียนรู้บูรณาการการเรียนการสอนสามภาษา น้องๆเรียนค่ะพี่มีนก็จะได้เรียนรู้นะคะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะคะ แต่ยังมีภาษาอังกฤษภาษาจีนค่ะพี่มีนซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะได้นำทักษะในการเรียนครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับและจาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านนาดีนะครับกับโครงการอาหารเช้ากิจกรรมนี้ครับน้องหมวยครับเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการในด้านร่างกายของเด็กนักเรียนเมื่อมีสุขภาพที่ดีแล้วนะครับสมบูรณ์แข็งแรงก็จะส่งผลต่อการพัฒนาในด้านการเรียนของน้องๆนักเรียนอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่น โรงเรียนบ้านหนองตะเภา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขตสอง ไปรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ศรีสุวรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองตะเภา ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับทราบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหนองตะเภา จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเภากันค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสองก็ได้มีการส่งเสริม สนับสนุนให้กำลังใจให้กับสถานศึกษาเนี่ยในการใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในการที่จะมาบูรณาการเข้ากับแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ
โรงเรียนบ้านหนองตะเภาของเรานะคะก็มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนให้นักเรียนนั้นไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนทำให้นักเรียนนะคะได้เกิดประสบการณ์จากการเรียนรู้จากสถานที่จริงอีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยค่ะ
คุณครูผู้สอนนะคะก็จะมีการประชุมร่วมกันโดยมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัด ว่าจะมีตัวชี้วัดใดที่สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในอุทยานราชภัฏได้บ้างค่ะ คุณครูได้นำมาจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้มีความรู้พื้นฐานในการเชื่อมโยงข้อมูลยันแหล่งเรียนรู้นั้นๆค่ะ
วันนี้จะเป็นวันที่เราได้ไปเรียนรู้ในสถานที่จริงกันแล้วค่ะ ที่นี่คืออุทยานราชภัฏตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตทั้งเจ็ดพระองค์ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ที่โรงเรียนบ้านหนองตะเภานำมาบูรณาการกับแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะได้ไปเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ โดยวันนี้มีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจทั้งหมด แปด ฐาน แต่ละฐานจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ฐานที่หนึ่ง น้ำหนักเท่าไร เป็นการบูรณาการรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนศึกษาข้อมูลและคำนวณค่ากลางของข้อมูล จากน้ำหนักของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์ ฐานที่สอง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยในประวัติศาสตร์ เป็นการบูรณาการรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ในช่วงศึกสงคราม การสู้รบ กับกีฬามวยไทยโดยมีศิลปะการต่อสู้ที่ถูกถ่ายทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ฐานที่ สาม ประวัติศาสตร์มหาราชของไทย เป็นการบูรณาการรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาอาณาจักรในสมัยกรุงธนบุรี ฐานที่ สี่ The Great King เป็นการบูรณาการรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยนักเรียนจะได้ศึกษาการถามตอบข้อมูล เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทั้ง เจ็ด พระองค์ ฐานที่ ห้า เรียงถ้อยร้อยความ เป็นการบูรณาการรายวิชาภาษาไทย นักเรียนจะศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำมาเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอุทยานราชภัฏ ฐานที่ หก มัคคุเทศก์น้อย เป็นการบูรณาการรายวิชาการงานอาชีพ นักเรียนได้แสดงบทบาทสมมุติ ฝึกปฏิบัติเป็นมัคคุเทศก์ในการนำเที่ยว ฐานที่ เจ็ด ส่องธรณี เป็นการบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการศึกษาสภาพดินในอุทยานราชภัฏ ฐานที่ แปด ภาพสื่อความหมาย เป็นการบูรณาการรายวิชาศิลปะ สาระทัศนศิลป์ นักเรียนวาดภาพสื่อความหมาย ความประทับใจ ที่มีต่อพระมหากษัตริย์ทั้ง เจ็ด พระองค์
เรามาฟังความรู้สึกของน้องๆกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ที่มีการบูรณาการแหล่งเรียนรู้เข้ากับแต่ละรายวิชากันค่ะ
รู้สึกสนุกครับผมที่ว่าได้มาเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย
รู้สึกภาคภูมิใจครับ
สิ่งที่เราเรียนในห้องเราก็ไม่ได้ความรู้เต็มพื้นฐานกับที่มาฟังวิทยากรที่นี่ได้พูดค่ะ
หนูมีความภูมิใจแล้วก็ประทับใจค่ะ ที่พระองค์ท่านได้เสียสละเพื่อบ้านเมืองค่ะ ถ้าไม่มีพระองค์ท่านก็ไม่มีประเทศไทยทุกวันนี้ค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงของพุธเช้าข่าวนักเรียนในวันนี้ครับน้องหมวยครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอชื่นชมนะครับโรงเรียนบ้านหนองตะเภานะครับที่ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นนะครับทำให้นักเรียนนะครับเกิดประสบการณ์จริง จากการเรียนรู้ในสถานที่จริงครับอีกทั้งนะครับยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากโรงเรียน คุณครูและนักเรียนมาฝากทุกท่านอีกมากมาย และก่อนจากกันในวันนี้ขอเชิญโรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดี นักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อเผยแพร่ให้สาธารณชน ได้รับทราบผ่านรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน โดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาวประมาณ สามถึงห้า นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ โดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ครับน้องหมวยครับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการพุธเช้าข่าวสพทหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันนางสาวสรินทร์หมมุกลางต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ